นับถอยหลัง Halving ใกล้เข้ามาแล้ว Bitcoin Halving กำลังจะเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบเอ็ด วันครับ Bitcoin Halving ครั้งที่ สี่ ครับ จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ แล้วก็ข้อมูลจาก Hash Rate Index นะระบุว่าเหตุการณ์นี้อาจจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะฮะต่อกำลังขุดของ Bitcoin นะครับ ก็เหลือเวลาประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยวันที่เรา on air นะฮะคลิปนี้ก็น่าจะเป็น สามสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ฉะนั้นมันอาจจะอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ วัน เพราะว่าเป็นการคาดการณ์นะฮะว่ามันจะถึงเหตุการณ์ halving ประมาณที่ สิบเก้า แต่บางบางสื่อก็บอกว่าประมาณที่ ยี่สิบ นะครับ เอาเป็นว่าเหลือประมาณสัก สิบเก้า ยี่สิบ วันนะครับผม ก็ hash rate index ครับ ประมาณการว่า hash rate ของ Bitcoin นะครับ อาจจะหายไปประมาณ สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลังจาก halving ครับ โดยค่า hash rate ของ Bitcoin ในช่วงสิ้นปีจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสามสิบเก้า ถึง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ อี เอช per sec นะครับ อย่างไรก็ตามครับ หากราคาของ Bitcoin ร่วงจากราคาปัจจุบันไปเหลือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ hash rate ของ Bitcoin อาจจะหายไปถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายงานได้ระบุครับว่าตลาด Bitcoin ในปัจจุบันเนี่ยค่าธรรมเนียมนะฮะจากการทำธุรกรรม มีค่าธรรมเนียมที่เพียงพอนะครับที่จะทำให้นักขุดเนี่ยสามารถขุดต่อไปได้ แม้ว่ารางวัลจะลดลงเหลือ สามจุดหนึ่งสองห้า BTC นะครับ นักวิเคราะห์ก็ได้ระบุกันครับว่าแม้ว่าราคาของ Bitcoin จะเพิ่มขึ้นหรือว่าคงที่แต่ hash rate ของ Bitcoin อาจลดลงเล็กน้อยครับ และหากตลาดยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป hash rate ของ Bitcoin เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆในปีหน้า ค่า mining difficulty นะครับที่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆจะทำให้ hash rate บางส่วนเนี่ยหายไป เหลือไว้แค่บางส่วนที่ยังคงสามารถทำกำไรได้นะครับ แม้ว่า Bitcoin Halving จะไม่กระทบต่อนักขุดเท่าที่คาดกันไว้นะครับ แต่กำไรก็ยังถือว่าลดลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิด Bitcoin Halving ครับ โดยสรุปแล้วครับราคาของ Bitcoin จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ เพื่อให้นักขุดทุกคนในตอนนี้เนี่ยสามารถเปิดเหมืองต่อไปได้นะครับ ในการเพิ่มขึ้นของ Bitcoin ของราคา Bitcoin นะฮะล่าสุดนะฮะส่วนหนึ่งมาจาก Bitcoin Halving ที่กำลังใกล้เข้ามาครับ และข่าวการอนุมัติ Bitcoin ETF ซึ่ง สอง สิ่งนี้ทำให้หลายคนคาดการณ์ว่าราคาของ Bitcoin จะพุ่งอย่างรุนแรงครับในช่วงกลางปีหน้านะฮะ สองพันยี่สิบห้า นะครับ แน่นอนครับว่าถ้า Bitcoin นะฮะมีรางวัลการขุดที่ลดลงครึ่งหนึ่ง ดังนั้นมูลค่าที่ Bitcoin เป็นอยู่ตอนนี้ มันจำเป็นต้องเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว เพื่อให้กำไรของคนที่เขาเป็นเหมืองขุดนะฮะหรือนักเทรดต่างๆนะครับ มันจะจะได้กลับมาพอๆกับที่ได้อยู่ในช่วงนี้ที่ที่มันยังไม่ได้ลดนะครับปริมาณของรางวัลนะครับ และนี่คือกลไกหนึ่งการที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมักจะพุ่งขึ้นเกินเท่าตัวเสมอครับในสถิติที่ผ่านมาที่เคยเกิดขึ้น Bitcoin Halving นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของสถิติที่เคยเกิดขึ้น หรือว่าการลดรางวัลแล้วราคาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว แต่อย่าลืมว่า Bitcoin มีจำนวนจำกัด และนับวันยิ่งเหลือน้อยลงทุกทีนะครับ และยิ่งการขุดยากขึ้นเท่าไหร่ ความต้องการยิ่งมากขึ้น แล้วยิ่งมีกองทุน อี ที เอฟ ทำให้คนเข้ามากันมากขึ้นเนี่ย ความต้องการมันยิ่งสูงขึ้น จากของที่มีอยู่น้อย ความต้องการมากขึ้น มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งครับ ที่ทำให้ราคาของ Bitcoin มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เกินเท่าตัวหรืออาจจะสองเท่าเลยก็ได้ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันคาดคิดได้ยากมากนะครับ แต่ถ้าเกิดตามสถิติแล้วเป็นไปได้ครับ การเพิ่มขึ้นเท่าหรือถึงสามเท่านี่ มันเป็นไปได้เสมอสำหรับ Bitcoin นะครับ ก็ใครที่เป็นแฟน Bitcoin ก็เอาใจช่วยกันก็แล้วกัน แล้วก็จับติดเกาะติดนะฮะ จับตาดูสถานการณ์ของข่าวสารของ Bitcoin ด้วยนะครับ ยังไงผมจะเอามาอัปเดตให้ฟังกันทุกวันนะครับ ที่นี่ครับ BitcoinCrazy ครับ บ้ากันที่สุดในเรื่องของ Bitcoin ครับ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยทุกวันเลยนะฮะ ไม่มีวันหยุดนะครับ คุณสามารถที่จะ ติดตามกันได้นะฮะ โดยการกด Subscribe นะครับ เป็นแฟนของช่องนี้นะฮะ เอาไว้ดูประจำทุกคอนเทนต์นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปที่คุณชอบให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากกันด้วยกันละกัน support กัน แล้วก็ยังสามารถเติมกำลังใจให้กันครับ ผ่าน True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ หรืออยากเป็นสมาชิกเลย เป็นท่อน้ำเลี้ยงแบบประจำก็กดปุ่มจอยครับ ใต้คลิปนี้เช่นกัน กดปุ๊บคุณก็สามารถเลยครับว่าคุณจะเป็นสมาชิกแบบใดจ่ายรายเดือนแบบไหนนะครับผมก็ถือว่าเป็นน้ำใจของคุณก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะ ใครก็ตามที่ต้องการที่จะเทรดนะครับ cryptocurrency แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ผู้ให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนกระดานไหนดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะสมัคร กระเป๋าแบบไหนแล้วมันจะปลอดภัยใช่ไหมฮะ แนะนำครับ Bybit นะครับ เป็น top five ของโลก เป็นผู้ให้บริการซื้อขาย cryptocurrency ซึ่งก็มี wallet อยู่ภายในด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ได้รับความยอมรับสูงมากๆ หนึ่งในห้า แล้วก็มีคนใช้เยอะมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ สามารถโหลดได้นะฮะ ใครที่ยังไม่มีนะฮะ โหลดได้โดยกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษมากมายฮะ ได้ reward นะ มีส่วน ส่วนลดนะ ค่าธรรมเนียมต่างๆด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะร่วมกิจกรรมเพื่อจะ รับ ของขวัญพิเศษต่างๆมากมายในแต่ละเดือนด้วยนะครับ ก็สมัครได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับผม วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ